เอาน้ำมาโลด
สวัสดีครับเมื่อนี้ผู้กับตันหน่อยครับ มา พามาเบิง ครับ ฉาบปูนเมื่อแรกมื่อนี้น้าตี๋มาสาบปูนให้ เมื่อนี้วันที่เจ็ด วันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบครับ ก็เริ่ม ดำเนินงานไปแล้ว ฝาแรก
มันห่างเก็บแล้วอยู่แต่เสียบเฮ็ดหาอย่างมันงวยมันอยู่มันแรง โอ้โหเละๆๆๆลงช่วยเลย
อันนี้ฉาบฉาบด้านนอก ครับ <coughs> เริ่มที่ จัด หาระดับ หาระดับหน้าปูนครับตอนนี้ ขึ้นขึ้นไว้แล้ว เริ่มสามเหลี่ยมมาเลี้ยง เดี๋ยวมาแรงค่อยมาเบิ่งไม่ครับว่าที่ สำเร็จได้ฮอดใจ ครับเมื่อนี้หลังจากกินข้าวเที่ยงครับ หลังจากพักข้าวเที่ยงก็มาค้นปูน เริ่มงานตอนบ่าย ครับ
เฮ็ดล็อกไว้บ่มีหยังดี ว่าเก็บขี้ปูนมาตีใส่นะ
อ๋อ
หามันมีอัน เศษ อิฐเศษหยังเงาคูลงมานะ ตัวนี้จะไปแต่งนี่ ว่าสิเฮ็ดล็อกไว้นี่
โอ้ โอ้เฮ็ดเป็นล็อก
อืมอันนี้
เฮ็ดเป็นแปลงเครื่องไว้
บัดนี้มันแต่งแล้วอ่ะบ่เดี๋ยวนี้เฮาขึ้นได้
อ่า โอ้ทั้งบนทั้งบนอีกขึ้นขึ้นยับ
อืม หามันมีแนวขวนอยู่หั่นมันแต่งยากเด้
อันนี้ใบเตยก็มา
มันเรียน
<laughs> ใบเตยก็มาเบิ่งคือกัน สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีแฟนคลับนู้นเลยใบเตย ใบเตยสวัสดีหน่อย เตย ดีค่ะ ดีมาก <laughs> วันนี้วัน ใบเตยมาเบิ่งห้องไอ้ของนี่ห้องหนูห้องหนูเซนเด้
ห้องเดียวเด้อนี่ห้องเดียวเด้อนี่
ห้องห้องหนูอยู่ไหนลูก ชี้ชี้ดูที่ลูกห้องหนูอยู่ตรงไหน
นี่ห้องเดียวตัว
ชี้ชี้สิ ไหนห้องหนูห้องหนูอยู่ห้องไหน อันนี้น้าบึง
เอาบ่ฟังน้ำ
อันนี้เมียเมียนาจี
เอาแม่ไหม เอาแม่
กำลังขึ้นรอบใบ
หอยเสาหุ่นเด้อนาหกบาทเจ็ดบาท
ครับรอบใบ ลุยครับลุยจะ แต่งหน้า
เอา เอาไปดูแล้วว่าไปอยู่ไสเนาะ
<laughs> เจียน้ำไป เจอสร้างปุย่างมา <laughs> อ่า
ยังมองหมาก็มีบาท
<laughs>
เออ
ใบเตยกระท่องขอไก่
ตำราได้มองมองหมาก็มีบาท
ของเสือกของเสือก
มันไปอยู่เล่าวกับมีแต่หม้อแมวดิ ออง จอจอกดิ หม้อหมาเนี่ยโอ้ย บ้านน้องห้อนห่วงบ้านเขาห้อเหี้ยน
ห่อเฮียน ห่อเฮียนห่อเฮ็ดเฮียน ขันเขียนว่าเฮียนก็เอาห่อตัวนั้นมันบ่
อืม ห้อเหี้ยน จอจอกหม้อแมว
จานจานเอื้อนหยังอันเบิ่ง
จอจาน
บ่จานจานนี่เอื้อนจานคือกันบ่หรือเอื้อนหยัง
จานคือกัน
จานคือกันอยู่
จาน
เปิดโอ้โหซ้ำมือ
ถ้วยก็ว่าถ้วยโถโอซ้ำจานกะละมังว่าคือกันเบิดบ่
คุ
ก็
กะละมัง
กะคุกะละมังคือกัน
มีแต่ข่อยละเอื้อนบ่คือบ้านคือแมว
แต่ว่าแก้วนี่เอิ้นจอกกันบ่
จอก
แก้ว แก้วนี่คือขวดบ้านเขา
แก้วนี่คือขวด แนวแก้วกินน้ำคือจอก
จอก
จอก
อ๋อเป็นจอจอก
จอกจอกแต่ว่าคันแก้วนี่คือขวด ซื้อเบียร์จะขวดได้โอ้ยต้นขวดต้นต่อขวดขวด
อ๋อบ่มีเออคือแก้วนึง
เอางงเลยแล้วบ่เข้าใจ
เออแล้วรวดแล้วซื้อเบียร์ขวดนึงเราขวดนึงสิแล้วรวด
โอ้แก้วนี่คือเต็มขวดเลย
เออแก้วนึงคือขวดนึงอะล่ะ
แก้วเนี่ยขวด
เห็นว่าเต็มกระทั่ง
อ๋อเป็นขวดนึง
ขวดเป้ากับว่าแก้วเป้า
อ๋อ
ไปอันนั้น
เขาเอิ้นแก้ว ไปบ้านเขาอ่ะ
มือมือนั่นลงอันหนูหนูลงนะลงไปเสื้อ
อ่า
ซื้อน้ำแข็งฮะนะ
วางในบัดนี้
เดี๋ยวเออหนูซื้อน้ำแข็งนะฮะนะไม่ตู้ไม่ตู้ไทยเหนือแล้วงง
เขาเอิ้นอีหยัง
วัน
น้ำก้อน
เอิ้นน้ำก้อน <laughs> น้ำน้ำแข็งเขาเขาเจ้าเอิ้นน้ำก้อน
เออน้ำก้อน
อ๋อ
เออน้ำแข็งเออน้ำก้อน
เขาเจ้าบ่ฮู้เลย
โอ้ยเหมือนตัวตรวจแล้ว
บ่ บ่ฮู้ นี่น้ำแข็ง
อ่า
น้ำก้อน
ฮะ ห้องใด อ๋อ ครับ ไอ้ตัวมาเบิ่งแล้วครับบัดนี้ย่างมาเบิ่งละ ปุ่นล่มล่มดีครับเบิ่งเสียผ้าให้ตัวปิวไว้แวะ
ร่มเย็นดีอยู่อยู่ห้องนี่ไปอยู่หันแน่
ใบเตยก็อยู่นี่
มันโล่งเด็
อ๋อ
โอ้ผู้ใดยอดพระกฐินมึงมึงมึง
โอ้ยไม่เขียวยำมันเนาะ
เอายอดพระกฐินนะครับ
วันที่สิบแปดก็ใส่แล้ว
ครับบ่บ่อยู่ไกลครับยอดพระกฐิน
ใส่
อยู่นี่แหละครับ
มันซึ่งมีเขียว
อยู่นี่แล้วก็เอ่อทางพุ่นนั่นนั่นแม่นแม่นปลาพระกฐินบ่เลยครับเนี่ย
พูดอ่ะ พูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยวออกมาลวกพูดอ่ะ
ทางนั้นปลาพระกฐินอยู่แถวนี้แถวแถวมานี่แต่ก็มันมีผักบุ้งครับก็เก็บได้อยู่มากินเก็บ อ่าเพิ่นเก็บมากินครับตำส้ม มื้อนี้ครับจักหน่อย
ได้จักฟ้าละเมื่อนี่จะได้จักฟ้าละ
ก็สิแล้ว
สองฝานละ
สองฝา
ฟ้าฟ้านี่ติ
มื้อนี้นะครับจะไอ้ด้านด้านหลังนี่
โอ้กับพี่
อ่าคือสิแล้วเบิดละสองฝานี่ฝาทั้งนอกนี่
อีหยังล่ะลูก โอ้มันฮ้อนเหมือนเบิดแล้ว แล้วล่ะของเงี้ยหนูอยู่ไส มีแต่ของหนูติ ปวดเยี่ยวบอกเด้อหนูน่ะเด้อ
ตัวนี้ก็สูงซ้ำนี่แหละครับทั้งทั้งนี่ ก็ก็ ก็บล็อกสามก้อน ความสูงของบล็อกสามก้อน จากดินเพิ่น
ก็สิเท่
ทางเพิ่นก็สิเฮ็ดกำแพงกำแพงให้เสมอเสมอกันนะครับ กำแพงเสมอกันกับของเพิ่น ต่อกันมาเป็นเนื้อเดียวกัน
เขาตา
เป็นไงยายตัว
จ้า
วันนี้อาการดีเนาะ
อืม
เอายับยังมามาพี่
ค่ะ
มันมืดเออเดี๋ยวเว้ากับเพื่อนครับเลยนี่
อืม
เป็นยังไง
มีอาการด
แต่
ี
อาการดี
ที่มีเขียวยำแล้ว
เมื่อใดวันที่ใดเขาอั่นสิไปหาหมออีก
<laughs> ว่าวันที่สิบแปด
ที่แปดเหลืออีกจักมื้อ
เจ้ามือเนาะมือนี้วันที่
วันที่เจ็ดเออวันที่เจ็ดสิบแปดนี่ที่เหลือ
เจ็ดประมาณบ่เจ็ด
ใกล้เขาใกล้ที่ได้ยำเขาแล้ว
จักมื้อ
จึง
มื้อนี้วันที่เจ็ด
เจ็ดสิบมือสิบเอ็ดมือ
สิบเอ็ดมื้อเออ
มึงสิเศร้าวะเหรอนี่ยังอยู่หน่อย
สิบเอ็ดมื้อก็ยังไข่อยู่ยังจือยังไล่เลขได้อยู่
อืม
โอเค มาชม อ่าน้องชายเพิ่นสาบปูน <laughs> อยู่เทิงในน้องนะครับ <laughs> อันนี้ใหญ่
งอกงอกก็เถื่อได้
<laughs>
มันมันไงเถื่อ
ครับ ครับเดี๋ยวมือแรง จังคอยมาเบิ่งความคืบหน้าอีกครับฟ้าต่อไปเนี่ยแหละครับ ที่ต่อกันไป อันนี้ขึ้นภาคเศร้าเศร้าสายเติบ
ไปเราที่เอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง <laughs> เพี้ยนเพี้ยนคอยมาหอด
เฮียนไปมาขึ้นบนเนาะ
แต่ว่ามือแรงตีแล้วอยู่อันนั้นเพราะว่ามันได้ฮอนไส้ไว้แล้ว
พูดอะฮอนเสือใกล้อยู่บางเนี่ย
ลงงานไหม
มึงเด้อพ่อ
ฮะ
ฮอนเสือใกล้ได้บ่ผสมปูเต็มบ่บ่
เออก็พอดีละกับขึ้นนั่นนะ
ว่ามันสิสวมอีกสวมหนึ่ง
ครับจังค่อยมาติดตามอีก ต่อไปครับ
พอดีไปบ้านหลังนั้น เห็นงาน เรื่องมันมาเขาเอิ้นหยังวะทับหลังอ่ะ
มีเมีย
มันมาทับหลังเนี่ยอยู่บ้านหลังนั้น
มา
หลังข้างบ้านนี่นะ
ตุ๊เจ้าตุ๊ใจ
มันเป็นทับหลังสำเร็จมาเลย
ฮะ
แม่ตุ๊เจ้าตุ๊ใจ
เป็นร่าง เป็นร่าง
โอ้แม่ไดโนเสาร์
ร่างสำเร็จเลย
มันถือกับมันไอคาบคอ
ตามตัว
ตายเลย
ไปด้วย
ครับ
ไปด้วย
ตกน้ำ
ทุน้ำทุใจ
ครับ
ไปด้วยอ่ะ
ครับแม่น
นะ
ว่า
ได้ที่จม
มันน่ะนะ
นี่ล่ะเรียนตาหยังนี่
อืม
ม่วนบ่
เห็นเห็นอยู่ทางไปหน้านะหลังนั่น
<laughs> เรียนไทยติ
แต่ว่าว่าบ่ค่อยมี ไปยางเสร็จแล้วพบมันกับยาได้
แม่ตุ๊เจ้าตุ๊ใจ
แม่ไดโนเสาร์ตายแล้ว
ไปแล้ว
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์น้อยแล้วบ่มีแม่
ทางปลายมันก็ได้
ครับ
ทางผลก็ได้แต่ว่าผมบ่ค่อยมี
ครับวันนี้เมื่อนี้ก็ แดดลมลมตกครับ
ฮะไปเจอ
หกโมงกว่า
ไปเจอ
ครับ
ตามไปได้ปะ
อ่ามาเบิ่ง ตอนนี้น้าตี๋ขึ้นฟ้า ใกล้จะเสร็จแล้ว เมื่อนี้อาจจะ ได้ทำโอที่ ส่วนฟ้าฟ้านั้นเรียบร้อยแล้วครับ เครื่องนี้ก็สิเหลือเครื่องที่สอง เครื่องที่สองนี่ อาจจะเป็นโอที่แน่จักหน่อย
อืม
นั่นฝาใหญ่ครับ อ่าสูง
โอ้ยเพี้ยนเนี่ยค่อยมาเนาะพอเอ้ย
สูงสองเมตรแปดสิบ
ว่าสิบ่มาแล้วพุ่นแล้ว
สูงสองเมตรแปดสิบกว้าง
แกงของเนาะ
สามเมตรห้าสิบ
เออมาสูงสองเมตรแปดสิบสามเมตรเหลือทั้งขั้นพร้อม
โอ้ทั้งขั้นน่ะตัวนี้
ว่าสามเมตรพอดี
ด้านด้านนอกนี่สามเมตรเนาะ สูงสามเมตรครับอ่าฝานี่ความสูง เพราะมันเป็นด้านนอกมันร่วมบวกขั้นนะ เตรียม อุปกรณ์มาไว้เรียบร้อยครับ อ่าสปอตไลท์
บ่ได้มามีธุระ
มื่น บ่ได้มามีธุระ ค่ะปล่อยไว้ว่ามันสิเป็นการก็เลย ฉาบให้มันแล้วฝานี่
ปล่อยมันรถไปอย่าไปตบมันปล่อยมันรถ
หีมันทำไม แห้งตัวเนาะอืม
ตบไปมันปล่อยมือ
โอ้ยมันเป็นอะไรกันลงท้องเรา เราจะขีด ห้อยแค่
ตัวนี้ฉาบเรียบร้อย เนียบครับฝานี่ เรียบร้อยไปแล้ว
ถือว่าถือว่า พ่อเส้นบ่ตีขึ้นมาบ่ฮอดนี่เนาะ
ไป
บ่ฉาบบ่หนาดอกเนาะฟ้านี่
เพราะว่าเพราะว่าอัน
โดยเฉลี่ยก็เส้นหนึ่งนี่ล่ะโดยเฉลี่ยเบิด
เออ
ก็คือ
โดยเฉลี่ยสอง
เพราะว่า
สองสองเส้นก็มี
เพราะว่ามันเห็นอันไล่อิฐบล็อกก่อนไหม
อืม อืม เห็นตัวมันบางเทียบางเอียนนี่นะกูแห้งลบยากมันโอ้ย
<laughs>
อืม
เห็นไม่มันบ่แก็บรอมันอัน
กูว่ามันจะมิลหนึ่ง
ออกมาเห็น
ครับก็ไปเบิ่งห้อง
ว่า พวกกบโบมิลหนึ่งละบาทนี้
ข้างในก่อนครับห้องที่
อันอันมันเอียงได้บาทนี้
สร้างผู้กับสร้างเอกก็นะครับ
เดี๋ยวนี้นี่ ทางใน ทางในก็ซ้ำๆกันนี่นี่เฮ้ย เอาออกนอกก็บ่ได้ที่เดียวเขาในก็บ่ได้
อันนี้ปูนฉาบฉาบเบิดนี่ก็คือสีแล้วครับ เพราะว่าขึ้นแล้วแล้วเรือเรือนี่ไว้ถ้าแต่ง ครับ ส่วนหน้าบ้านนะครับ ตัวนี้ เป็นรูปร่างอย่างนี้ ด้านหน้านี้ ก็เต็มเรียบร้อยแล้วครับ ด้านหน้าก็เต็ม รอแต่ฉาบ มาเบิ่งห้องใบเตยเลยครับ ห้องใบเตย นี่ก็ เรียบร้อย เหลือ ก็ข้างบนนี้ประมาณ เหลืออีกสามก้อนนะครับ สองก้อนครึ่ง สองก้อนครึ่งก็ถึงอ่า ถึงเหล็กตัวนี้นะครับคือคือเหล็กเหล็กเหล็ก ของน้ำอีก ด้านหนึ่งอีกก้อนหนึ่งด้านหนึ่งอีกสองก้อน ก็มาเพิ่งด้าน ด้านนอก เอาได้ตัวไปใส่สำลัก ด้านนี้ ก็ยังยังบันสุดเพราะ หน้าต่างนี่ก็ก็ขึ้นไปทีละหน่อย เหลือสามก้อนครับด้านด้านในเหลือสามก้อน ประตู ประตูตั้งเรียบร้อย ห้องน้ำ ก็ได้แล้วสามก้อน แล้วก็มาด้านหลังครับ ด้านหลังนี้ ก็ได้แล้วสี่ก้อนทางวงกบ ห้องห้องใบเตยเหลืออีกสองก้อน อันนี้ห้องใหญ่โต เกิดว่าการก่อนี่ มือน มือนสำเร็จนะครับ คิดว่าสำเร็จ โอ้คือเบอร์ มืดตอนนี้หกโมงกว่าครับ หันหลัง แล้วก็อ้อมไปหาเบิ่งนาตี ห้องนี้ ห้องใน
นี่เดี๋ยวมันก็บ่ร้อนเลย
นี่ยิ้มได้แล้ววะ
มันแบบนี้
ยุงยุงหลายครับ มัน
ใหญ่นี่นี่เห็น
อ่ามันมีมีปลา
เห็น
พูนใบเตยอยู่พุ่นครับใบเตยเล่น
สอง ว่ามันอยู่อันใหม่ๆดิ
ใบเตยเล่นดินอยู่พุ่น
หลายอีหลีว่ามาแต่อันนั้นปั๊บเห็นหนวด หวดน้ำซึกขึ้นมา
ฉาบปูนคันผู้เฮ็ดบ่เป็นก็บ่ติดเด้ครับ ผมลองเบิ่งแล้วบ่ติดเลยง่อยเป๊ะๆๆก็
บ่ลงมันบ่วงมันลงเป็นขนมของกรอบจับ
ไว้วัน ยุบมากเดียว
เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นก็เลยบ่เฮ็ดเลย
หูหูบกเวกเวก
ก่อนอันนี้อันนี้ ไอ้ จับใส่จับใส่ก็คือติดแปะติดแปะแล้ว หลุดจวดนี่ ก็บ่ได้ฉาบหลายครับปลานี่ จักถุงปลานี่
สองฝานี่สองถุง
สองสองปลาเบิดเบิดมื้อนี่ไหม
สอง สองเครื่อง
สองถุงครึ่งเนาะ
ร่องวงกบอันไม่คือกันครับอันมันแหน่อีปัว
อันนี้มันมี มันมีหน้าต่างอันเดียวแล้วก็หน้าต่างมันเจ็ดเส้นบ่เจ็ดเส้นครึ่ง
อยู่ประมาณเจ็ดแปด
แปดเส้น หน้าต่างมันไอ้มันไอ้น้อยครับ
มันลบกันเนี่ยหักใส่กันเนี่ย
บ่คือวงกบประตูวงกบประตูนี่สิบเส้น
วงกบประตูสี่นิ้วแต่ว่าหน้าต่างสามนิ้วเนาะ
อืม
เจ้าจะไปจังได
สามนิ้วเจ็ดเส้นครึ่ง
มันต้องหักใส่กันเอา
มันก็เลยได้บาง ครับเพราะเป็นหยังมันก็
ยุงกัดด่างเจ้า
อยู่ยามัน
มันก็พอดีครับว่าบ่ได้ บ่ได้เคี่ยวปูนใส่เนาะ
เดี๋ยวเตรียมตามวงกบประตูหันไว้ นอกในหันขึ้นสองเที่ยวบ่นบ่เรียมนี่
ขึ้นสองเทื่อยังยังยังบ่ได้แต่งอยู่เลย
อืม
อันนี้ก็ต้องมาจับเกี่ยมไว้ก่อนนะครับเอ่อ มุมเสา
อืมอืม
มุมเสานี่
แห้งบ่ได้ใครหำคนอู้
มันต้องมาจับจับมุมไว้ก่อนจับมุมเพื่อว่าให้มันออกจากอ่าเสานี่ให้มาเป็น อ่าแนวแนวแนวฉาบนะครับฉาบไปเตรียมมุมนี้แล้วก็ด้านนี้ ก็จะประมาณเส้นครึ่งนะครับ ที่ออกมา
โดยเฉลี่ยก็
จะเลี่ยกันประมาณเส้น
อันมีมองมองมีประตูก็เปิดเอื้อเส้นครึ่ง
เส้นครึ่งสองเส้นหรือว่าเส้นหนึ่งนี่แหละ
แต่ว่าคันบ่มีประตูก็นี่ก็เส้นครึ่งเส้นหนึ่งเฉลี่ยแล้ว เออเออเออ
ยุ่งหลายยุ่งหลายไปเตยกลับละคำละ อยากเล่นไส้ เมืองส่ง โอ้ ยังหาเกียงปะ ในเกียงหนู นู่นเกียง เจยเจย เกียงเงี้ย ที่ตักนะ นะเล่นเล่นสักหน่อย
เดินเลย
ตักเล่นสักหน่อยก็เข้าบ้านมันยุง โอ้ยุงไม่ลีดเลย เว้ยปืนเต้นนะ ยิงบ่ ว้า <laughs> ยิงปูเสย ว้าอะไร ในเรื่องง้อๆเป็นปืนเสยเสยเอ้ย ฮะ <laughs> ครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ความคืบหน้าของสร้างที่มันเฮ็ดงานได้ทำใด ก็คือมี เพิ่มเติมได้ก็คือนาทีได้ฉาบได้ฝาหนึ่งแล้วครับ ก็ คือสี ไปไปฮอดตอนกลางคืนอยู่ เพราะว่าเตรียมไฟให้เรียบร้อยแล้ว กว่าที่แต่งหน้าเรียบร้อย มื้ออื่นหยุด ติดภารกิจบ่ได้มา ก็สิมีแต่สร้างกอครับ จางสร้างกอกะมื้ออื่นน่าจะจบเกมพอดี สำหรับมื้อนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนมื้อรุ่นยังค่อยมาติดตามว่าสร้างเสียหยังใดทำใด ถ้ามักกะกด ไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณผู้ที่ติดตาม แฟนครับใบเตยกำนันแย้ม ยายโตคนอุดรตามภาษามาเดียวหรือว่าให้หนวดอีสานผ้าเพื่อนกะดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจกัน ครับสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ ใบเตยสวัสดีค่ะ ใบเตยขา ใบเตยสวัสดีให้หน่อยบ๊ายบายลูก ใบเตย ใบเตย ดีมาก